สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันเนาะให้กับคุณคนที่เกิดราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ การอ่านแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ บางคนอาจจะตรง บางคนอาจจะไม่ตรง บางคนอาจจะตรงทุกเรื่องเลย บางคนอาจจะตรงเป็นบางเรื่องนะคะ ใครอ่านแล้วตรงดูแล้วคิดว่าใช่ก็ถือว่าเราจูนกันติดเรามีพลังงานตรงกันนะคะ ช่องเราจะเป็นการอ่านแบบไทยนะคะ แต่เราขอให้ ขออนุญาตให้อ่านได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะคะ เราจะขอเป็นตัวแทนนะคะ ในการจับไพ่ให้กับคุณคนที่เกิดราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ สิบใบวันนี้เราจะมีไพ่สองสำรับนี้เนาะ เป็นไพ่ทาโร่แล้วก็สำรับนี้เป็นไพ่ออราเคิลแบบไทยเนาะ ไพ่มั่งมีสีสุขนะคะ มาอ่านไพ่ให้กับทุกๆคนนะคะ ไพ่ออราเคิลเป็นแบบ เสริมแล้วก็ช่วยสรุปให้นะคะ มา ใครสนใจอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ รายละเอียดเราทิ้งเอาไว้ให้ที่อยู่ใต้คลิปแล้วเนอะรายละเอียดค่าครูนะคะ มา เราขอ อนุญาตนะคะก็ <coughs> ขอเป็นตัวแทนนะคะ ในการจับไพ่ให้กับคุณคนที่เกิดราศีกันย์ลัคนากันย์สิบใบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มาอ่านไพ่กันนะคะ มาดูกันว่าช่วงนี้คุณเป็นอย่างไร และกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดราศีกันย์ลัคนากันย์ใบแรก อืม The Fool The Fool เป็นอิสระ เป็นลักษณะของความมีอิสระ การเริ่มต้นใหม่นะคะ เริ่มต้นงานใหม่ เริ่มต้นการเดินทางเนอะ ได้เดินทางได้ท่องเที่ยวในสิ่งที่เราคิดฝันอยากทำมานานแล้วไม่ได้ทำสักทีเนี่ย ตอนนี้จะได้ทำแล้วนะคะ อิสระเรื่องเวลา อิสระเรื่องการตัดสินใจเนอะ ไม่ได้แบบบางคนอาจจะออกจากงานมาเป็นเจ้านายตนเอง ทำงานอิสระหรือเป็นลักษณะของคนทำงานออนไลน์อยู่กับบ้านแบบนี้ก็ได้เนอะ หรือเป็นเจ้านายตนเองนะคะ หรือบางคนก็อาจจะ เขาเรียกว่าได้รับเริ่มงานใหม่นะคะ เริ่มงานใหม่ อยู่ในขั้นตอนกระบวนการของการทดลองงานอยู่ก็ได้เนี่ย ถ้าคุณอยู่ในช่วงของการทดลองงานเนาะ ช่วงนี้มันก็สุ่มเสี่ยงเหมือนกัน คือต้องทำอะไรให้มันอยู่ในระเบียบแบบแผนอย่างที่เขาวางไว้เนาะ เนี่ยเพราะดูเหมือนคุณเสี่ยงอะ เสี่ยงยืนอยู่บนหน้าผาเนาะ ก็อย่าทำอะไรที่มันผิดกฎระเบียบแล้วกันนะคะ ช่วงนี้บางคนมีเกณฑ์เดินทางเนาะ เดินทางท่องเที่ยวมีอิสระเสรีมากขึ้นนะคะ เหมือนแบบใช้เงินไปกับการเดินทางนะคะ Ten of Swords นะคะ Ten of Swords เป็นลักษณะของอุปสรรคปัญหามรสุมชีวิต ดาบหมายถึงปัญหาใช่ไหม และอันเนี้ยมันปักหลังมาถึงสิบ สิบดาบเลยนะคะ อุปสรรคเยอะ อุปสรรคมากมาย ปัญหามีให้แก้ตลอดเวลา ทั้งครอบครัว ปัญหาสุขภาพ ปัญหาเรื่องการเงินนะคะ บางคนมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเนาะ อาการปวดหลัง เจ็บหลัง มีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับ เอวหลังแบบนี้เนาะ ช่วงนี้ถ้ามีปัญหาเนี่ย อันนี้มันหมายถึงลักษณะของการจบใช่ไหม จบหมายถึงรักษาให้มันดีขึ้น ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาจบแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะ ชีวิตของคุณเหมือนกำลังจะจบสิ้น ซึ่งอุปสรรคปัญหาและมรสุมชีวิต ต่อจากนี้ชีวิตของคุณกำลังจะ เริ่มใหม่ นับหนึ่งใหม่เนี่ยนับมาจากศูนย์เลย ไม่ได้นับหนึ่งใหม่ นับจากศูนย์เลยนะคะ อืม มา อือหือ The Hierophant นะ เออ ไม่ใช่ขอประทานโทษ The Hermit นะคะ The Hermit เป็นลักษณะของนักปราชญ์ผู้ทรงศีล คนมีความรู้ ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ พ่อปู่ฤาษีพญานาคนะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลรักษา ปกปักรักษา คุ้มครองนะคะ ช่วงนี้ ช่วงนี้ใครติดขัดมีปัญหา สวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรหน่อยนะ อืม หรือช่วงนี้อาจจะมีลักษณะของการอยากสันโดษ อยากอยู่คนเดียว เงียบๆ อยากใช้ความคิด อยาก มีความสนใจเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือให้ความสนใจศึกษาเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่ในตอนนี้ก็เลยเหมือนอยากปลีกวิเวกอยู่คนเดียวนะคะ หรือช่วงนี้มีคน ส่องโซเชียล อยากรู้ อยากดู อยากเห็นพฤติกรรมการเคลื่อนไหวของคุณ หรือคุณอาจจะสวดมนต์นั่งสมาธิเป็นประจำอยู่แล้ว ใบนี้เขาเป็นลักษณะของคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทาง คอยบอกทาง แนะนำในสิ่งที่ควรจะไป ควรจะทำในทางที่ถูกต้องนะคะ มา Eight of Swords นะคะ อุปสรรคปัญหาอะไรก็แล้วแต่คุณจะสามารถฝ่าฟันมันไปได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางให้คุณได้พบกับทางออก ทางแก้ไขปัญหานะคะ คุณจะเหมือนฉลาด ดาบหมายถึง ลมนะ หมายถึงลม หมายถึงความคิด หนึ่งดาบมันจะเป็นลักษณะของความ คิดแบบเด็ดเดี่ยว ฉลาด เข้มแข็ง ฝ่าฟันนะคะ คุณอุปสรรคปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนาะ เหมือนเราชี้นำทางตนเองให้ไปสู่ซึ่งความสำเร็จนะคะ มา อือหือ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะบอกอะไรกับคุณนะเนี่ย จักรวาลกำลังจะบอกอะไรกับคุณนะ คุณเจอเลขหนึ่งหนึ่ง อืม มันเป็นลักษณะของการเริ่มต้นอะ ชีวิตของคุณกำลังจะจบอุปสรรคและปัญหาแล้วจริงๆนะ คุณกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่ โอกาสดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณ โอกาสของการเริ่มต้นใหม่เนี่ย คุณนับมาจากศูนย์เลย นับใหม่เลยอะนะคะ แต่ว่ามันเป็นโอกาสดีๆ เรื่องดีๆ การตัดสินใจครั้งนี้มันจะถูกต้องเนาะ เพราะมันมี Eight of Pentacles เข้ามาด้วยเนาะ โอกาสของโชคลาภก้อนใหญ่ในเรื่องของการเงิน จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะกำลังจะส่ง เขาเรียกว่า โอกาส ใหม่ๆ งานเงินความรักความสุขโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินเนี่ย มันเป็นเหมือนมือที่มองไม่เห็นนะส่งโอกาสส่งเงินก้อนใหญ่มาให้กับคุณนะคะเนี่ยคุณมีกำลังจะมีโชคนะหรืออาจจะมีแล้วเนี่ยผ่านวันที่สิบหกมาแล้วเนี่ยคุณมีโชคเนี่ย มีโชคก้อนใหญ่มาแล้วหรือเปล่า หรือไม่โชคก้อนใหญ่กำลังก็กำลังจะหล่นหาคุณอืม ตามด้วย King of Pentacles เออ Nine of Pentacles อัศวินถือเหรียญนะคะ การเงินของคุณจะเติบโตมั่นคงอย่างช้าๆแต่ก้าวหน้าไปด้วยความมั่นคงนะคะการเก็บเงินการออมเงินการบริหารเงินเนี่ยเหมือนคุณจะบริหารจัดการมันได้มากมากขึ้นกว่าเดิมดีขึ้นกว่าเดิมเหมือนคิดอยากอยากลงทุนอยากพัฒนาความรู้ความสามารถเงินที่ได้มาแล้วอยากเก็บอยากออมอยากไปทำให้มันเติบโตมากขึ้นมันจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของสถาบันการเงินนะการเงินการธนาคารแบบนี้มันเลยเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเงินการลงทุนด้วยนะคะหรือในช่วงนี้ใครอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ดีๆเนอะอาจจะมีคนที่เข้ามาคนนี้เขาเป็นคนเรียบร้อยเป็นคนมั่นคง เป็นคนชัดเจน ทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเงินเนี่ยอาจจะเจอเจอจากการเดินทางก็ได้นะคะอืม Queen of Wands นะคะ งานที่คุณติดขัดมีปัญหา ต่อจากเนี้ย คุณต้องใช้ความพยายามและมันจะสำเร็จนะคะงานสำเร็จงานเติบโตเพราะคุณเองอ่ะเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคุณสามารถให้คำปรึกษา ให้คำปรึกษาเพื่อนร่วมงานลูกน้องให้คำปรึกษาและก็ยอมรับคำตำหนิติเตียนด้วยนะคะคุณเป็นคนเหมือนธาตุไฟเป็นลักษณะของคนที่ทำงานแบบ ไฟลุกเลยถ้าได้รับมอบหมายอะไรมาสักชิ้นหนึ่งเนี่ยคุณจะตั้งใจทำงานมันอย่างดีนะคะช่วงนี้อาจจะงานเยอะหน่อยเนาะงานเข้ามาแบบ ต้องให้แก้ไขแต่ว่ามันไม่เหนือบาปกว่าแรงนี่เป็นราราชินีถือเหรียญเอ้ยถือถือคทาเนอะ ความเติบโตความมั่นคงในเรื่องของงานกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณหรือถ้าคุณเป็นคนที่ เป็นเจ้าของกิจการเนาะไพ่ใบนี้เขาเป็นลักษณะของคนที่เป็นเจ้าของกิจการด้วยงานที่คุณลงมือทำกิจการร้านค้าที่คุณทำอยู่มันจะพัฒนาจะเติบโตจะมั่นคงสำเร็จแน่นอนนะคะ มาโอ้โหไพ่คู่มา ว้าว อืม ราชินีถือคทามาพร้อม ราชาถือคทา King of Wands นะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศการติดต่อการสื่อสาร รอบโลกเลยนะคะงานที่คุณทำจะสำเร็จแน่นอนนะคะ อย่างที่เราบอกนะคุณเป็นคน เขาเรียกว่าทำงานแบบไฟลุกเลยนะคะพร้อมรับมือทุกสถานการณ์เป็นคนวางแผนจัดการบริหารในเรื่องของงานเก่งทำได้ดีและทำออกมาประสบความสำเร็จด้วยนะคะ การติดต่อ การที่จะต้อง ประสานงานหรือประชาสัมพันธ์อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศในช่วงนี้นะคะ มันจะดีนะคะ มันจะแบบลงตัวแล้วก็พัฒนาพัฒนาในเรื่องของงานให้เราแบบ เขาเรียกว่า เติบโตมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของ ในเรื่องของบุคคลคุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้พบกับ King of Wands เขาเป็นคนต่างชาติต่างประเทศด้วยนะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนาะอธิษฐานขอพรอะไรในเอาไว้อะไรเอาไว้ในเรื่องของความรักไหม คุณจะเจอเจอกับคนที่มีเสน่ห์ คนนี้เขาเป็นคนที่มี passion บริหารต่อยอดพัฒนาศักยภาพในการทำงานได้ดีเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเอง หรือเป็นคนที่คุณกำลังจะได้พบเจอ คนที่เป็นคนธาตุไฟ เนาะเนี่ยคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู เป็นต่างชาติที่รูปร่างหน้าตาดี ประสบความสำเร็จแล้วในเรื่องของงานเนาะเพราะว่าเป็นคนที่มองการไกลมีความรับผิดชอบ มีอุดมคติ มีอุดมการณ์เออเป็นคนที่มีอุดมการณ์ในเรื่องของการทำงาน เป็นคนที่อัธยาศัยดี มีเสน่ห์ ชอบพูดอะไรที่มันแบบอารมณ์ขันน่ะขบขัน ดึงดูดคนเนาะมีน้ำใจ เนาะเป็นคนมีน้ำใจ เป็นที่ยอมรับของเพื่อนในกลุ่มนะคะ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเองสูง ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ย มันเป็นลักษณะของไพ่คู่ คุณมีมีเกณฑ์มีสิทธิ์ได้ ได้พบกับ คู่ครองคนรักอะคนที่เป็นคู่คู่ที่มาร่วมมือร่วมแรงกันทำงานให้ประสบความสำเร็จได้ดี อาจจะเจอจากงาน อาจจะเจอจากการท่องเที่ยวเดินทางก็ได้นะคะ หรือหรือเป็นลักษณะของคนที่ทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศนะคะ งานดีงานประสบความสำเร็จเนาะหรือถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยอย่างที่เราบอกเนาะคนโสดมีเกณฑ์ได้พบกับคนเนี่ยต่างชาติต่างประเทศ คนที่มีลักษณะความเป็นผู้นำสูงนะคะ หรือเป็นลักษณะของคนที่มีถ้าคุณเป็นคนมีคู่แล้วคนนี้เขาเป็นคู่ที่จะส่งเสริมกันในเรื่องของงานเติบโตพัฒนากันเป็นอย่างดีนะคะ เป็นคนที่ มีเป้าหมาย มีพลัง ในเรื่องของการทำงานอย่างดีมากนะคะ ในช่วงนี้เนาะเหมือนมีโอกาสใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณด้วยเนาะ มาขออีกสองใบ Page of Pentacles นะคะ ในเรื่องของการเรียนรู้ การเรียนรู้ การบริหาร การจัดการในเรื่องของการเงินนะคะ Three of Wands นะคะ ในเรื่องของการเดินทาง ช่วงนี้มีเกณฑ์เดินทางด้วยแหละ มีเกณฑ์เดินทาง บางคนเดินทางไกลไปต่างประเทศ ข่าว ที่คุณรออยู่ ข่าวทางไกล ข่าวออนไลน์ ข่าวต่างประเทศ ข่าวในเรื่องของงาน ข่าวในเรื่องการ โอกาสใหม่ๆ ทั้งในเรื่องของการเงินและในเรื่องของการงานนะ คุณกำลังจะได้รับข่าวเร็วๆนี้นะคะ ข่าวของเรื่องของความเติบโต การมีหุ้นส่วน เขาเรียกว่ามี คู่ คู่สัญญาคู่หุ้นส่วนที่จะ ร่วมมือกันทำงานให้มันเติบโตให้มันมั่นคงนะคะช่วงนี้มีเกณฑ์เดินทางการเดินทางของคุณอาจจะได้พบคู่นะเนี่ย ช่วงนี้มีโชคด้วยมีโชคจากการเดินทางเนี่ย โอเคนะคะ เรา จะขอให้พี่ไพ่สำรับนี้เนาะช่วยสรุปให้อีกสักสามใบนะคะในเรื่องที่ คุณคนราศีกันลัคนากันนะคะกำลังจะเจอเจอในช่วง สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะเรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเจอเจอนะคะขอให้พี่ไพ่สำรับมั่งมีสีสุขนี้เนาะช่วย บอกเพิ่มเติมนะคะหรือมีเรื่องใดที่อยากจะสรุปให้เพิ่มเติมนะคะ คนราศีกันลัคนากัน มาอืมช่วงนี้ช็อปเยอะเออ เหมือนแบบโดนครอบงำ เหมือนคุณกำลังครอบงำอ่ะเหมือนคนเหมือนคุณกำลังโดนครอบงำเนอะมันมีลักษณะของคนที่ ถ้าเป็นแบบสายมูเนอะ เหมือนช่วงเนี้ย อืม เนี่ยมันมีอย่างเงี้ยมันดูไม่ค่อยดีเนอะเหมือนเขากำลัง อยากจะสิง <laughs> มาอยู่ข้างหลังอยากจะสิงอยู่นะคะเอ่อก็ไปไหนมาไหนระมัดระวังเนอะใส่พระบ้างใส่อะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างเนอะสวดมนต์ปฏิบัติธรรมแผ่เมตตาเยอะๆนะช่วงนี้ถ้าเป็นแบบในสายมูเนาะแต่ถ้าเป็นแบบปกติเนอะช่วงนี้คุณอาจจะช็อปเยอะถูกครอบงำเรื่องของการฟุ้งเฟ้อการอยากมีอยากได้เห็นอะไรก็อยากได้ไปหมดนะคะช็อปเยอะเนาะช่วงนี้ก็ระมัดระวังในเรื่องของการเงินหน่อยนะคะ มา อืม จะพูดจะจาอะไรช่วงนี้เนาะระมัดระวังป้าข้างบ้านนะคะ แกเหมือนแบบ ความลับมันไม่มีในโลกอะ่ะเออ มีคนคอยสอดส่อง อยากรู้อยากเห็น มันมีคนส่องจริงๆแหละมันมีคนส่องตั้งแต่ตรงนี้แล้วแล้วก็เนี่ยมาตอกย้ำให้รู้อีกทีหนึ่งว่า มันมีคนคอยส่องคอยดูอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณเนาะคอยฟังแล้วก็เอาไปพูดต่างๆนานานะคะก็ระมัดระวังนะคะถ้าไม่อยากให้ใครรู้ก็ อยากเก็บเป็นความลับก็ระมัดระวังนะคะแต่ถ้าไม่สนใจไม่แคร์คนรอบข้างก็ไม่เป็นไร <laughs> เนาะ เป็นลักษณะของป้าข้างบ้านอ่ะเออคอย ดูว่าบ้านนี้ทำอะไรความเคลื่อนไหวทะเลาะกันหรือเปล่าแล้วเอาไปพูดต่อประมาณนี้เนาะขออีกใบหนึ่งนะคะ มาอืม ใบที่แปดสิบเนาะใบที่แปดสิบมันเป็นลักษณะของ มีคนมาหยิบขอโอกาสขอโอกาสเนาะตอนที่มาเหมือนเขามาขอยืมเงินอ่ะอืมตอนที่มาขอขอยืมเงินเราเนี่ยพูดจาดีใช่อ่อนน้อมถ่อมตนใช่เออพอเราให้ไปแล้วเนี่ยกลับกันซะงั้นเนาะหน้ามือเป็นหลังมือนะคะก็ให้ระวังคนที่ผิดคำพูด ไม่รักษาสัจจะไม่ซื่อสัตย์ คำแบบแรงๆเลยไม่กัดเขาเรียกว่าอะไรเนรคุณระวังคนพวกนี้เอาไว้นะคะ ให้ระมัดระวังการผิดใจกันจากการไม่รักษาคำพูดไม่รักษาสัจจะนะไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองหรือคนอื่นนะคะการผิดสัญญาถ้าถ้าเป็นในเรื่องของงานเนาะ ผิดสัญญาละเมิดข้อตกลงละเมิดข้อตกลงเนาะการล่อลวงให้เสียหายแต่เรียกร้องอะไรกลับมาไม่ได้นะคะระมัดระวังเนาะในเรื่องของการเงินช่วงนี้ให้ระมัดระวังการถูกโกงถูกเบี้ยวหนี้เนาะผิดสัญญาชักดาบประมาณนี้นะคะ อืม หรือถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพเนาะก็ให้ระมัดระวังการแบบเสียเงินฟรีๆไปโดยไม่ได้ ไม่ได้รับการรักษาตาม ข้อเท็จจริงอะประมาณนี้นะคะ ก็ ช่วงนี้ ให้ระมัดระวังในเรื่องของความคิด จินตนาการ หรือระมัดระวังว่าจะมีปัญหาอะไรติดตามมาภายหลัง นะคะในเรื่องของงานตรวจสอบให้ละเอียดให้รอบคอบให้ดีเนาะ ในเรื่องของการเงินระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่าย ระวังการเป็นหนี้ในระยะยาวนะคะหรือสร้างภาพพจน์ว่าดูดีแต่จริงๆแล้วเราเป็นหนี้นะคะช่วงนี้ ถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพ อันเนี้ยใบนี้นะให้มันเป็นลักษณะของคนที่อาจจะมี เขาเรียกว่าเป็นโรคเวรโรคกรรม เนาะในอันเป็นเหมือนแบบเวรกรรม มาตามทัน ถ้าพูดในสายมูเนาะถ้าเวรกรรมตามทันสิ่งที่จะหนีเวรกรรมได้คือการสวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมอันนี้เราเราเป็นคนนับถือศาสนาพุทธเนาะเราก็จะแนะนำให้ตามแบบศาสนาพุทธนะคะ วันนี้เราขอบคุณมากๆนะคะทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะใครที่ ถูกใจ ชอบคลิปที่เราอ่านอยากขอบคุณเรากดปุ่ม Super Thanks หรือโอนเงินได้ที่รายละเอียดที่เราทิ้งไว้ให้ที่อยู่ใต้คลิปนะคะ เเราอยากให้การอ่านคลิป เป็นพลังงานดีๆพลังงานบวกๆอันไหนที่เป็นไพ่ไม่ดีถือว่าพี่ไพ่ออกมาบอกออกมาเตือนใครที่รับได้ก็ เอาไว้เป็นเขาเรียกว่าอะไรเรารู้ก่อนเราได้เปรียบอ่ะเออ รู้ก่อนเพื่อที่จะระมัดระวังตนเองเพราะว่าการเปิดไพ่แบบนี้มันเป็นเหมือนการเข้าไป รู้ในรู้และบอกในสิ่งที่ไม่ควรพูดอ่ะเออเพราะฉะนั้นเราทำให้แล้วอ่ะ ก็อยากให้ทุกคนนำไปใช้นำไปปฏิบัติตาม เนาะ ก็อยากให้เกิดผลดีกับทุกๆคนนะคะ วันนี้เราขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกขวัญทุกกำลังใจการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเราขอบคุณจากใจจริงๆวันนี้ลาไปก่อน Magic Tarot by Kitty ค่ะ